สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้เราก็ขออยากขอเชิญท่านผู้ชมเข้าสู่สนาม บ้านหมากหญ้า ตำบลเชียงยืน อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม ในวันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ส่วนราคาค่า บัตรแพ บัตรแพก็ สี่ร้อย บาท ส่วนบัตรฝั่งก็ยืนฝั่งก็ สองร้อย บาท
อันนั้นอยู่แล้วล่ะแต่ว่าส่วนมาก
ทางทีมงานของเราก็ลงไปประจำตำแหน่งแล้วนะครับ ครับ สำหรับเซียนแหในวันนี้ก็มาจากหลายพื้นที่หลายอำเภอหลายจังหวัดนะครับเป็นหนองที่รอคอยมานานนะครับรู้สึกว่าประกาศน่าจะได้สักเดือนหนึ่งแล้วนะครับหนองนี้หนองบ้านปากหญ้า <laughs> ครับเรามาดูบรรยากาศรอบๆตอนนี้เซียนแหก็ไปประจำตำแหน่งคงจะเหลือเวลาอีกไม่มากนะครับความมันความเร้าใจอีกหนึ่งสนามอ่า เรามาคอยลุ้นกันมาคอยชมกันนะครับ ท่านผู้ชมขอเชิญท่านผู้ชมเข้าสู่สนามบ้าน บ้านหมากหญ้า ตำบลเชียงยืนอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามนะครับ มาดูบรรยากาศรอบๆสนามนะครับ ทีมงานของเราก็ลงประจำตำแหน่งแล้วนะครับ อีกไม่นานเหลืออีกสักครู่นะครับเดี๋ยวมารอลุ้นกัน
บ่แถมเยอะอันบ่ครับ
ครับใกล้เข้ามาแล้วครับความมันใกล้เข้ามาทุกขณะแล้ว เซียนแหก็เตรียมพร้อมกันแล้วนะครับ
หนองบึงแห่งนี้นะครับมีขนาดสามสิบไร่ นะครับสามสิบไร่นะครับบริหารจัดการทั้งคณะกรรมการทั้งสองหมู่บ้าน นะครับทั้งหมู่หนึ่งและกับหมู่สิบ
หนองนี้ความลึกก็จะอยู่ที่ประมาณสัก
ที่เคยมา
สองเมตร
นะครับที่เคยมาจับ
สองเมตรสองเมตรห้าสิบนะฮะ เนื้อที่บริเวณโดยรอบประมาณ ยี่สิบสาม ไร่
นะครับที่เคยมาลงทุกปี นะครับ
มีปลาบึกด้วยหนองนี้จะมีปลาบึกนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีของใหญ่หรือเปล่ามารอชมกันพี่น้อง ใครจะได้ของใหญ่
นะครับหลายชนิดนะครับประมาณสิบเป็น
สักครู่ครับใจเย็นๆใจเย็น
ๆนะครับและที่สำคัญที่สุดมีปลาบึก นะครับ
แหแรกแหแรกใครจะเปิดก่อนอ่า
นะครับแต่ว่าเวลา
ทีมงานของเรานี่ก็คือเซียนเล็กนะครับเซียนเล็กบ้านไผ่ ส่วนเซียนโอ
ชนิดที่ปล่อยลงไปแล้ว
โอก็จะอยู่ประมาณนี้ เสื้อสีแดง ส่วนเซียนเอ็มเซียนเอ็มก็จะแพรสีเขียวเสื้อสีเดียวกันนะครับเสื้อสีแดง เอาหรือยัง กรรมการพร้อมหรือยัง
จากการจับปลา
เซียนแหพร้อมแล้ว
นะครับ พื้นฐานของหมู่บ้านนะครับ
วันนี้รู้สึกว่าจะหนาแน่นพอสมควรนะครับแพ หนาแน่น หนาแน่นมาก
นะครับการจับปลาครั้งนี้
เอาแล้วเอาแล้วนาทีระทึกใจก็ใกล้เข้ามาแล้วพี่น้อง อืม
เวลากับคงเหลืออีก
เหลืออีก เหลืออีกสิบนาที <laughs> เอาแล้วเอาแล้วอีกสิบห้านาที
พี่น้องที่เดินทางมาถึง
นะครับ อ่า
ได้เตรียมความพร้อมนะครับ
ครับเหลืออีกห้านาทีครับอุณหภูมิเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ <laughs> หัวใจก็เต้นแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ความมันความเร้าใจกำลังจะเกิดขึ้น อีกหนึ่งสนามนะครับท่านผู้ชม เรามารอลุ้นกัน
ห้านะครับห้าสี่
สาม สอง หนึ่งเอาเอาอเล็กเอาเข้าไปแล้วฮึมโอ้โห สวดเอาสวดสวดสวดโอ้โหสวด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 ไอ้แม่เนี่ยเออโอ้แหแรกลงไปแล้วนะครับพี่น้อง เป็นยังไงมั่งเป็นยังไงมั่งดูผิวน้ำที่โอ้มีปลากระโดดด้วยตัวนึงนะครับ เอาแล้วเอาแล้วอ่าเดี๋ยวมาดูเซียนโอเซียนโอ เซียนโอลงไปแล้วหนึ่งผืนอ่าเหลืออีกหนึ่งผืน เอาละเอาตรงไหนตรงไหนมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ตรงนี้แหละครับตรงนี้แหละครับโอ้โหตัวใหญ่มันต้องอยู่ตรงนี้แน่นอนเอาละครับมารอดูอ้าวเซียนเล็กก็ลงไปอีกหนึ่งผืนโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นของเซียนเอ็มกัน เป็นยังไงบ้างเซียนเอ็มจับสายสะได อ่า แพสีเขียวนะครับกำลังดึงเข้ามา ดึงเข้ามาเรื่อยๆดึงเข้ามาเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเป็นยังไงบ้าง มีสัญญาณอะไรบ่งบอกหรือเปล่าเฮ้ยเอ๊ะมันชักยังไง ยังไม่เอาขึ้นนะครับแช่ไว้ อ่าเอาไว้หน่อยนึงไหน เสียโออ่าเรามาดูของเซียนโอหน่อย เซียนโอกำลังเอาขึ้นนะครับ เอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเป็นยังไงมั่งอือหือ เอาแล้วขึ้นมาเรื่อยๆแล้วครับขึ้นมาเรื่อยๆ เอาเรามารอลุ้นกัน เป็นยังไงมั่งโอ้โห โอ้โหได้มาอยู่หลัง ดูหลังเซียนโอนะครับเสื้อสีน้ำเงินใส่หมวกสีขาว โอ้โห ใจสวยอยู่นะครับ เอาแล้วเอาแล้วขึ้นมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้ว เจออะไรหรือเปล่าเจอไหมโอ้โหทำไมยังเงียบอยู่ครับโอ้เดี๋ยวมาดูเซียนเล็กโอ้โหเป็นไง โอ้ยังเงียบอยู่นะครับยังเงียบอยู่เดี๋ยว เอา เออเข้าไปอีกโอ้โห เอาละครับ
โอ้โทรศัพท์บักเล็ก
เดี๋ยวเรามาดู เรามาดูเซียนเอ็ม
โทรศัพท์บักเล็กมาไหม
เรามาดูเซียนเอ็มเป็นยังไง
อ้อมโทรศัพท์บักเล็ก
เซียนเอ็ม
โทรศัพท์บักเล็กเฮ็ดจังได
เซียนเอ็มโอ้โห
บ่ต้องรับ
โอ้โหเซียนเอ็ม เอาละเอาละมารอลุ้นของของเซียนเล็กก่อนอ่าเซียนเล็กเซียนเล็กกำลังดึงขึ้น ดึงขึ้น ดึงขึ้น ดึงขึ้นมาเรื่อยๆดึงขึ้นมาเรื่อยๆเจอไหมเจอตัวมั้งเอา ไหน โอ้โห อ้าวปลาบึกก็ขึ้นมาแล้วนะครับขึ้นมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ โอ้โห เอาแล้วเซียนเล็กอ้าเซียนเล็กได้ปลานิลขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับไซส์สวยนะครับโอเคใช้ได้ เอาละเอาละเอาหนึ่งสองสามโอ้โห เอาละครับความมันกำลังเกิดขึ้นแล้วนะครับพี่น้องเอาเข้าไปเออเอาอีก เอา เอา เอาละครับมาดูเซียนโอนะครับเซียนโออีกหนหนึ่ง จะเจอตัวหรือเปล่า เออเฮ้ยเอา ฮะ เป็นยังไงบ้างเซียนโอโยกแล้วเซียนโอโยกแล้วนะครับ เฮ้ยเป็นไงบ้าง เข้าหรือเปล่ามันจะเข้าเผาหรือเปล่า โอ้โห เออ อึบอึบอึบโอ้โหน่าจะเข้านะครับแหกลางนะฮะแหกลางนะครับ โอ้โหปลานิลหลายตัวแล้วครับโอ้โห โอเคใช้ได้ แหมปลานิล นี่เรามาดูเซียนเอ็มนะครับเซียนเอ็มเจออะไร อ่าเซียนเอ็มจะเจออะไร ยังไม่เอาขึ้นนะครับยังใจเย็นอยู่ อ่า ครับเอาแล้วเซียนเอ็มกำลังเอาขึ้นโอ้โหอืมได้ปลานิลมาสองตัวโอ้โหใจสวยนะครับปลานิลเอาละครับ โอ้โห เรามาดูเสื้อสีดำปลาบึกสองตัวเลยนะครับอืมเข้าเผาแล้ว อ่าเซียนเล็กเซียนเล็กเซียนเล็กโอ้โห พี่น้องครับปลานิลสวยมากนะครับอืมไม่พลาดไม่พลาดงานนี้อ้าว ลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับอืมยังเหลือเวลาอีกเยอะ อ้าวเข้าไปอีกโอ้โห เอาแล้วเซียนเอ็มก็เริ่มจะเอาขึ้นมานะครับอีกหนึ่งผืนนะฮะ เอาแล้วเป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง มีสัญญาณอะไรหรือเปล่าโอ้โห เอาแล้วเอาแล้ว กระตุกไหมกระตุกไหมยึกยักหรือเปล่ายึกยักบ่เอ็มโอ้โห อ่าเซียนเอ็มบ้านไผ่นะครับ ทีมงานบ้านไผ่นะครับ อ่า เอาละขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเอ๊ะมันชักยังไงนี่สงสัยแล้วล่ะเกิดอะไรขึ้น เอาละครับ ทำอะไรทำอะไรต่อจากนี้ทำอะไร หนึ่งมองซ้ายมองขวาแล้วเอาไงดีเอาไงดี อ้าวรู้สึกว่าหยิบแหขึ้นมาอีกผืนหนึ่งซ้อนหรือเปล่า อ้ายซ้อนหรือเปล่า อึบอึบขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เอาแหขึ้นแล้ว เอ๊ะเซียนเอ็มจะทำอะไร เอาแล้วครับเซียนเอ็มกำลังจะดึงแหขึ้นนะครับจะเจอตัวปลาหรือเปล่า เจอตัวอะไรหรือเปล่าอยู่ข้างล่างอ่ะ เอาแล้วกำลังโยกนะครับโยกไปโยกมา โยกไปโยกมา อึบอึบอึบอ้าวเห็นมาตัวหนึ่งโอ้ตัวไม่ใหญ่นะครับอากำลังใจยังอยู่นะครับสู้ต่อสู้ต่ออ่า ฝั่งก็สู้ไม่ถอยเหมือนกันนะครับโอ้โหเซียนเล็กเจอของใหญ่แล้วครับปลาช่อนตัวเบ้อเร่อเลยนะครับ โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว ปลานิลน่าจะยังไม่ขึ้นนะครับ ปลานิลมันนิสัยของปลานิลมันชอบหมกเลนนะฮะ เอาละเราเชียร์กันไปเรื่อยๆพี่น้องชมกันไปเรื่อยๆเออเอาเข้าไปอีกแหเขียวโอ้โห เอาแล้ว เอา เออเข้าไปอีก ยังสู้ไม่ถอยนะครับ โอ้โหครับอ่าพี่น้องมาดูมาดูอะไรมาดูโอ้โห ของใหญ่นะครับอือ
สามสิบเกียรติเสียน
โอ้โหท่านผู้ชม อือ ปลาใน ปลาในแล้วก็ปลาบึก
แม่ก็กลัวเต็มร้อยแล้วแม่
โอ้โห
เอาไว้ในหัน ไว้ในกระบะนั่น
เอาแล้วครับ โอ้ แหหมานแหหมานแหหมานปาดเอาแล้วครับ หมานกันแล้วครับหมานแล้วครับผืนนี้หมานมากเลยนะครับอ่ะเรามาชม ท่านที่ยังอยู่ อ่าเป็นยังไงบ้าง อ่ามาดูผืนนี้ครับโอ้โหเจอปลาบึกนะฮะ โอ้หักเงี้ยงแล้ว ปลานิลอีกหนึ่งตัวนะครับหมาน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  อ่า ลุ้นกันไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อ่าดูผืนนี้เป็นยังไงบ้าง อ่าแล้วโยกแล้วครับแหดำ โยกแล้วครับ โยกแล้วครับโอ้โหข้างล่างเป็นสีแดงโอ้โหมีปลาตัวหนึ่งไม่ใหญ่นะครับ โอ้ย
ได้ล่ะ
เอาแล้วครับ
เอาขึ้นมาเมีย เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา
เอาแล้วครับ โอ้โหเอาแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ปลาในนะครับ
เออเป็นเป็นปลาดุกมาปลาเขียงบ่มาเราปลาดุกมาบัดนี้
ใหญ่ครับปลาในใหญ่ โอ้ย
กรรมการเปลี่ยนใจแล้วมานั่นมาหลายเอาเป็นปลาดุกมาเพื่อถือมาก็ได้ปลาดุก้
โอ ย
ตัวเดียวร้อยบาทปลาด้วนปลาด้วนปลาดุก
ปลาในนะครับ
อ่าสิบนาทีนะมาปลาด้วนตัวนี้เลยปลาดุกเปลี่ยนเป็นปลาดุกแล้วปลาเข็งมาเอา
สีทองเลย เอาละ
พอเห็นมา
เอา อ้าว โอ้โห แหมันครับแหมัน เออ เอาละเอาละ เรียบร้อยอ้าว เรียบร้อย ครับมาดูปลาใหญ่นะครับ โอ้ยปลาในนะครับ
ปลาพระเพิ่นบ่กินได้อจ้าเพิ่นสิเอาไปปล่อย
ปลาในโอ้มาดูอ่าเซียนหน่วยเป็นคนเอาขึ้นตาชั่งนะครับ <laughs> อ่า
นี่นี่นี่เพิ่นสิเอาไปปล่อยพี่น้องเบิ่งปลาพระ
โอ้ตัวใหญ่นะครับ อ่ามาดูกิโล ฮึบโอ้ห้ากิโลเศษนะครับโอ้โห
แปด
ห้าโลนะครับโอ้อาจจะได้รางวัลนะครับชื่อเซียนอะไรครับนี่
เอ่อเซียนทีมงานเงาะป่าแกะดำครับ
เงาะป่าแกดำโอ้โห คิดไปหนึ่งตัวนะครับอ่าเดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าอะไรรางวัลใหญ่โอ้ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้ว นี่ครับนี่ทีมงานของเรานะครับทีมงานเซียนเอ็มบ้านไผ่ ขึ้นมา อ่า
ไว้นี่ล่ะ พี่อย่ามาผีอะไรมา
เอาละครับ ปลาแสบนะครับเด้อปลานินอ่าผู้ใดอยากได้ปลากันมาเบิ่งเอาเด้อบาทนี่ ตัวใหญ่ เอาละครับ ครับอ่าท่านผู้ชมครับอ่ามาดูผลงาน จากทีมงานของเรานะครับ มาถึงฝั่งแล้วมาแล้ว ขึ้นทางไหน ขึ้นทางนี้
อ่าผู้ได้หลายกับมาขายพี่น้องผู้ได้หน่อยกับพ่อได้เอาเมียกินว่าผู้ได้หลายกับจังไรกะซื้อเมื่อ
เอาละครับ
ซื้อปรุงซื้อมัน
โอ้โห
เอ่อเอาไปกินน้ำ
ปลานิลไซส์สวย
ไปขาย
โอ้ย นะครับ งามๆเลยนะครับ
โชคดีพ่อวันดีดีดีมีแห้งแข็งแรงระบบสุขเลยนะพ่อเด้อ
อ่าตัวเล็กได้ปลาช่อนมาหนึ่งตัวด้วยปลาช่อน
ความเจ็บจะได้
ปลาขอปลาขอปลาขอก็ติดมา
อันนี้ของใคร
เอ้ยปลาคอใหญ่มาหอดแล้วใส่ละปลาคอใหญ่โอ้
อันนั้นของโอ
โอ้ อ่า ทางทีมงาน ยกแรกนะครับ
มากไม่ได้
ครึ่งแรก
ข้าหลาวัน
ขึ้นมาก่อนปลาขึ้นมาก่อน
หลากับมันคือกัน หากินทุกมือกับหาเที่ยวเที่ยวเที่ยวเดียวนี่แหละ
หนึ่งสองฮึบอ่ะซอยเนี่ย อ่ะ
ขายเกลือ
ครับสำหรับวันนี้วันที่สิบห้าเมษายน คลิปนี้ สนามนี้ความมันความสนุกก็ได้สิ้นสุดลงนะครับ แต่ยังมีเซียนแห หลายท่านก็ยัง กำลังใจก็ยังอยู่นะครับ ก็ยังสู้อยู่ก็ขอให้มันหมานทุกคนนะครับเด้อเอาหลายบอนก็มาแต่ทางไก่ก็ต้องกลับก่อนเนาะ ทางเฮากับมาแต่บ้านไผ่ทีมงานบ้านไผ่เอาเดี๋ยวมาเบิง โดยรวมนะครับ <coughs> โอ้โหอันนี้ของของใครนี่ของของเซียนเล็กใช่ไหมนี่ โอ้โห เยอะโอ้ปลาไซส์สวยนะครับปลานิลไซส์สวยมากนะฮะ
ไอเล็กแล้วได้แต่หลุนงามๆเนี่ย
นี่ตัวยังไง งามงามงามนะครับอ้าวยังเหลืออีกยังไม่หมดนะครับทีมงานเรา มาดูอันนี้ของเซียนเอ็มนะครับ รอบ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 ที่เท่าไหร่ รอบสองรอบสองอ้าวนี่ก็ของเซียนโอนะครับ รอบสองเช่นกัน โอ้โห โอ้โห
สาม
ต้องชอยตัวนี่ชอยกันเลยไม่
ปล่อยกันเลย
สาม
ที่แหละ
ใคร
เอาละครับ
ปลากระชังตัวนั้นคือขึ้นยังชั้น
แม่นใครบางนี่บางนี่บางโน่บางนี่
เอาปลากระชังลงแน่ปลากระชังลง
เอาละครับ
นี่ยังคักกินเนี่ย
โอ้โหปลานิลไซส์สวยนะครับ งามมากงามมากครับครับ สำหรับวันนี้ทีมงานของเราก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับเดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่นะครับ